มืองค่ะ
อำเภอเมืองเจอเด็กอำเภอเมืองนะคะ โอเค หนองมะม่วงหรือเนินขามสันบุรีหรือวัดสิงห์ ฝากติดตามนะคะ มี TikTok ไหมเอ่ย
ยาหยีกันวราค่ะ
Follow น้องเยอะๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนมาพร้อมกับน้องคนที่สองนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกหยีค่ะเมืองค่ะ
อำเภอเมืองเจอเด็กอำเภอเมืองนะคะ โอเค หนองมะม่วงหรือเนินขาม
เนินขามค่ะ
เนินขามหรือหันคา
หันคาค่ะ
หันคาหรือสันบุรี
สันค่ะ
สันบุรีหรือสัพยา
สันค่ะ
สันบุรีหรือมโนลม
สันค่ะ
สันบุรีหรือวัดสิงห์
วัดสิงห์ค่ะ
วัดสิงห์หรืออำเภอเมืองชัยนาท
เมืองค่ะ
มีแนะนำคาเฟ่หรืออะไรในตัวเมืองชัยนาทไหมมีของกินอะไรแนะนำไหมคะ
ครูติ๊ดค่ะ แล้วก็เมดไมเดย์แมนเมดแล้วก็ซันเซ็ตค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ มี TikTok ไหมเอ่ย
มีค่ะแต่ยาหยีกันวราค่ะ
เดี๋ยวพี่ใส่ไว้ให้นะคะฝาก
ค่ะ
follow น้องเยอะๆนะคะนี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ